รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก บน สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สาม หก ห้า หก หนึ่ง สาม หก สอง สาม หก และ สาม สาม หก ล่าง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แปด สอง และ ศูนย์ สอง ชุดฟันเม็ดเดียว สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง และ สาม สอง